เหลือง สวย เขียว เขียวมณี โอ้โห ดูดิดูดูมันแตก เฮ้ยอ๋ออ๋อช่องนี้ช่องนี้เขียวนี่เขียวอ่า อุ้ยอุ้ยสาม เนี่ย โอ้โหแตกแตกแล้ว บู โอ้ยโอ้ยไม่มีแดงช่องนี้ โอเคกับสวัสดีทุกทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GaTher นี่อยู่กับ slotxo ศูนย์ศูนย์เจ็ด มาวันนี้เรามาเล่นไออะไรวะ วิหาร Temple เออ ถูกป่ะไม่รู้ เออ วันนี้ เอาทุนมาสามพันบาท คือไอเกมเนี่ยแม่งแตก ยังไงอะผมบอกไม่ถูกอ่ะมันน่ากลัวมันเกมใหม่อ่ะ คือมันแตกโหดมาก มันเข้ายากก็จริงอะแต่แตกอย่างเถื่อนอะบอกไว้เลยเนี่ยสี่กรอบเนี่ยแตกเมื่อไหร่ปุ๊บ วายร่วงกระจาย มา ผมเล่นมาเบ็ดสามสิบก่อนปะ ก็คือให้เข้าให้ ให้เลี้ยงสามตัวหน้าแค่นั้นเนี่ย มันก็จะแตกละ เคยเล่นอยู่มั้งเท่าไหร่วะเบ็ดยี่สิบเจ็ดบาทยี่สิบสี่บาทเมื่อกี้เนี่ยแตกสามพันแปด เนี่ยผมได้แค่เนี้ยเนี่ยสามพันแปด โหดจริง ผมถึงเอาทุนมาเยอะๆไง เล่นแม่งให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย แต่มันเบ็ดสูงสุดได้แค่เก้าสิบเลย นะตันเก้าสิบ ความน่ากลัวของมันไง แล้วยิ่งไม่มี free spin ด้วยนะ เน้นช่องแตกเดียวเกมเนี้ย ไปเลยไหลๆไปเลย พยายามให้มันเข้าช่องแรกช่องสองช่องสาม มึงทะล่นนะ อ่า ต่อได้เลยนะเขียวนะ มันอาจจะหน่วงอ่ะแล้วมันเป็นที่เกมท่านผู้ชม โคตรหน่วงอ่ะมัน มันไม่ได้ลงมาแบบปึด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 แตกอะ วายลงมาแล้ว สีอะไรวะ สวย ไม่ไงไม่ได้ละไม่ได้ละแต่ถ้าอย่างเงี้ยแตกถ้าสีเหลืองอะแตกแน่ตรงเนี้ย กี่แดงอะไรไม่รู้ผมไม่รู้อะผมยังไม่เห็นเลย มาดูแมงหน่วงอะ เหลือง สวย เขียว เขียวมณี โอ้โห ดูดิดูดูมันแตก อ้าว อ้าว ปรับ ปรับเหลือสามสิบ สวย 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 เฮ้ย อ๋อ อ๋อ ช่องนี้ ช่องนี้ เขียวนี่ เขียว อ่า อุ้ยอุ้ยสาม อู้ อู้ อู้สี่แล้ว โอ้ยฟิลิปปินส์ด้วย อุ้ย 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 ก็คือ สามพันเนี่ยของผม ทุนห้าร้อย ไป อ๋อ อ๋อ แล้วมันจะเปลี่ยนอีก ขอบคุณ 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 แดง แดงมาแน่ๆ โอ้โห แตก แตกแล้ว บู โอ้ย โอ้ย ไม่มีแดงช่องนี้ กำไรพันห้า โอ้ย โอ้ย กำไร กำไรสามพันสี่ นี่ขนาดแค่ห้ารอบเนี่ยไปลูก อย่าค้างไหว้ละไหว้ละ อู้มาดิ ยังไม่จบด้วย ไอสัตว์กูช็อกไอ้เหี้ย ผมบอกแล้วไง ไอ้เกมเนี่ย แม่งเถื่อน เถื่อนเหี้ยๆเลย โอ้โหเหี้ย ไป ถอน โอ้โห พูดอะไรไม่ออก กำไรฮะหกหกพัน กำไรหกพันนั่นเนาะโอ้โหเมื่อกี้เหลือสามร้อยด้วย เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีไม่ควรเล่นตามผมนะครับหากอยากให้ผมเล่นผมเล่นเกมไหนอะคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวผมเล่นให้ดู โอเค แล้วก็กลุ่มนำเล่นอยู่ใต้ใต้คลิปเลยนะครับ อ่าแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปหน้าแล้วเจอกันเกมต่อไป ไอ้พวกเกมนรกเนี่ยผมจะไปปราบให้หมดเลยไปแล้วเจอกันอย่าลืมกดเข้ากลุ่มด้วยล่ะ อย่าไปแอบเล่นเกมนี้นะแม่งเถื่อน